ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา คุณลุงคุณป้า เพื่อนๆทุกๆท่านค่ะ ค่ะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์วันที่ 27 นะคะ ของเดือน 7 นะ ค่ะวันนี้นิตยานะคะ ก็หาบอนสีสวยๆมาให้ FC ได้เลือกซื้อเลือกชมกันอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนอื่น นิดแจ้งการจัดส่งนะคะ นิดจะส่งทางไปรษณีย์ให้นะคะ ค่าจัดส่งนะคะ มาเหมาแบบโอนที่ 50 ปลายทาง 70 นะคะ ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวนี้จะขึ้นเบอร์โทรไว้หน้าจอเบอร์โทรสามารถแอดไลน์เพื่อนๆได้เลยค่ะ ค่ะมาดูกันค่ะว่าวันนี้นิดมีอะไรมาให้ FC เลือกซื้อเลือกชมกันบ้าง อันนี้เป็นไม้นอกตู้นะคะ เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกเนาะ ตกมาดีจังเลย ช่วงนี้เป็นหน้าฝนแล้วนะคะ นี่อันนี้เป็นไม้นอกตู้นะคะ ใบอาจจะ ลู่ตามน้ำฝนบ้างนะคะ อันนี้เป็นบอนบ้านๆเรานะคะ มี กี่อย่าง มี 2-3 ชนิดในต้นเลยนะคะ อันนี้เป็นทับทิมเม็ดใหญ่เม็ดแดงนะคะ แล้วก็จะมีหงสุวรรณ แล้วก็จะมีป่าเต๊ะนะคะ ฟอร์มก็อย่างนี้นะคะ เนาะ นี่เลย มี 3 อย่างในฟอร์มเลยนะคะ อันนี้สูงจัง นี่เลยนะคะ นี่เลย เอาไปที่100 บาทนะคะ นี่เลย หงสุวรรณ ทับทิมเม็ดใหญ่ แล้วก็ปาเต๊ะนะคะ100 บาท อันนี้เป็นงาน เป็นไม้จอมนะคะ นี่แจ้งก่อนแต่ว่าผ่าเดือน 12 ปี 67 นิดว่าอันนี้ก็เดือน 7 แล้วนิดว่าจะเอามาผ่านะคะ แต่ว่า นี่นะคะ นิดว่าจะลองเอามาแบ่ง FC ก่อนถ้า FC รับนะคะ นิดก็จะแบ่งนะคะ นี่เลยเป็นซับพนมนะคะ นี่ก็หลอดใหม่นะ 6-7 เดือนแล้วนะคะ นิดก็เลยจะเอามาทำจำนวนอีกนะคะ แต่ว่า ถ้า FC รับนะคะ FC นิดก็จะ แบ่งจำหน่ายนะคะ ไม้7 เดือนแล้วนะ 7-8 เดือนเข้าแล้วนะคะ วันที่ 10 เดือน 12 ที่นิดผ่านะคะ นี่เลยเอาไปที่100 บาทนะคะซับพนม แล้วก็นี่จะเป็น หงสุวรรณอันนี้ ยุบแล้วก็ น้อง แตกขึ้นมาใหม่เนาะนี่นะคะ ก็กำลังแตกหน่อขึ้นมาเลยนะคะ ไม้กระถาง 5.5 ที่นิดขาย100นะคะ หงสุวรรณนี่นะคะ เป็นฟอร์มนะคะ นี่เลย ไม้นอกตู้นะคะ เอาไปที่100 บาทนะคะ น้องกำลังนี่นะ แตกขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ100 บาท อันนี้จะเป็นเพชรพันล้าน นี่นะคะ ไม้ก็มีอายุแล้วนะคะ เพชรพันล้าน 1 2 3 4 1 2 3 4 5มี5หน่อ5ต้นเลยนะคะ นี่นะเพชรพันล้าน100 บาทเช่นกันนะคะ อันนี้จะเป็นกวนอิม นี่2กระถาง2ฟอร์มนะคะ นี่นะ นี่ขายฟอร์มละ100 2ฟอร์มนี่เพื่อนๆก็ใส่กระถาง8กระถาง10ได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ฟอร์มละ100บาทนะคะ เพื่อนๆ นี่เลย2ฟอร์มก็จะได้ ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆนะคะ ไปจัดสวนได้เลยนะคะ ฟอร์มละ100อันนี้จะเป็นกวนอู ฟอร์มสวยมากเลยนะคะ กวนอูเนาะ นี่นะคะเมื่อคืนฝนตกเนาะไม้นอกตู้100นะคะ พระนารายณ์พระนารายณ์ก็100นะคะ อันนี้จะเป็น หงเหมราช100บาทนะคะ หงเหมราช อันนี้จะเป็นยักษ์ศรัทธาศูนย์นะคะ มีอยู่2ฟอร์ม2กระถางนะคะ ไม้เก่าไม้โบราณนะคะ ยักษ์ศรัทธาศูนย์เอาไปฟอร์มละ100นะคะ นี่นะคะเนาะ นี่เลย ฟอร์มละ100บาทนะคะ ยักษ์ศรัทธาศูนย์นี่นะ ไม้นอกตู้อันนี้จะเป็นน่าจะงานหัวแล้วนะคะ ทศกัณฐ์ ดูนะคะ นี่หน่อเขานะคะกำลังขึ้นมาเลย เป็นงานหัวเพื่อนทำจำนวนได้แล้วนะคะ นี่นะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นไม้ด่างเรานะ เป็นณเมืองนนท์ณเมืองนนท์100นะคะ อันนี้ก็100นะคะณเมืองนนท์100บาท อันนี้จะเป็นพรหมณี พรหมณีก็100บาทนะคะ อันนี้จะเป็นเลกาซี่ อันนี้ดูจากใบล่าสุดนี่ ไม่ใช่ว่าน้อง อันนี้น้องเกิดมาอย่างนี้เองนะคะ น่าจะสร้างหัวแล้วนะคะ ไม้มีอายุแล้วนะ ยุบ เหลือช่วงหน้าช่วงสงกรานต์ เหลือใบสองใบนะ แล้วน้องก็ขึ้นมาใหม่นี่นะคะ ฟอร์มใหม่ ตั้งฟอร์มใหม่ เลกาซี่นะคะ เอาไปที่140บาทค่ะ นะสวยเลย นี่เมืองนครชุม เมืองนครชุมนี่หลอดใหม่นะคะ สวยเลย เมืองนครชุม เอาไปที่100เช่นกันนะคะ ไม้กระถาง 5.5 นะคะ แล้วก็จะเป็นมณีล้อมเพชร นี่เลย มณีล้อมเพชรก็เอาไปที่100นะคะ ดูหลอดใหม่น้องนะ นิดมีไม้ด่างมาฝากเพื่อนๆนิดนึงนะคะ อันนี้น้องชื่อ เศรษฐีวินสันด่างนะคะ ดู ใบใหม่กำลังกลางนี่ด่างแน่นอนเลยนะคะ นี่นะ นี่น้องมีตำหนินิดนึง ไม้อยู่ในกระถาง8ละคะ ใหญ่นะคะ นี่เลย สวยนะคะ เอาไปที่300บาทนะคะ ไม้กระถาง8นิ้วน้องชื่อเศรษฐีวินสันด่างนะคะ สวยๆเลย อันนี้จะเป็น ฟิโลด่างนะคะนี่นะฟอร์มนี้ไม้กระถาง8เช่นกันนะคะ สวยมากเลย เป็นไม้ด่างนะคะนี่เนาะนี่ กำลังปั้นฟอร์มอยู่นะคะนี่นะ เป็นแม่เดียวกันหมดเลยนะคะนี่เนาะเป็นไม้ด่างนะ นี่ชอบนี่ก็เลี้ยงนี่เลยนะคะเพื่อนๆไม้กระถาง8นิ้วนะคะ แต่ก่อนนี่ซื้อมานี่ใบเดียว500เลยนะคะอันนี้ไม้กระถาง8พุ่มแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยววางอีกหน่อยก็โตนะคะ เนี่ยกำลังแตกเพื่อนๆไปทำจำนวนได้เลยนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยนิดเอาก็เอามาเป็น1 2เนี่ยที่มีรากเราก็เด็ดแล้วก็ไปชำต่อได้เลยนะคะเนี่ยเป็น1 2 3 4 5 6เนี่ยเพื่อนๆ6ต้นเพื่อนๆสามารถขยายได้เลยนะคะนี่นะ ฟิโลด่างอันนี้นี่ขอที่300 บาทนะคะสวยๆเลย อันนี้เป็นงานลงดินเพื่อนๆอยากได้นะคะ นี่นิดจำชื่อไม่ได้สวยมาก นิดห่อตุ้มล้างรากห่อตุ้มให้นะคะนี่นะ มีอันนี้มี อ๋ออันนี้น่าจะเป็นหน่องานหัวแล้วนะคะหน่อและนี่ต้นเขาโอ้น่าเสียดายทำแม่พันธุ์จังเลยนะคะ อ่ะไม่เป็นไรนิดขายนะคะนี่เลย นี่นะคะ ห่อตุ้มให้นะคะเพื่อนๆเอาไปที่90 บาทนะคะเพื่อนๆนะน้องสวยมากนี่เลย90 บาทนะคะ สวย แล้วก็อันนี้เป็นงานโรงเรียนนี้จะเป็น หนุมานเชิญธง แล้วก็จะได้3ใบนี้นะคะใบนี้นิดขอไม่ส่งนะคะออกเนาะ นี่นะคะเป็นกออย่างนี้นะคะหนุมานเชิญธงอยู่ในแปลงนะคะ หนุมานเชิญธงนี่เอาไปที่50 บาทนะคะเพื่อนๆนะนิดขอขายตามฟอร์มโอ้อันนี้ เกาะเกตใบนี้นิดขอออกนะคะส่งแค่ นี้เนาะดูเกาะเกตนะคะ อันนี้ปลูกลงดินนะคะเพื่อนๆเห็นไหมไม้ด่างเขาก็อยู่รอดนะคะนี่เลย เกาะเกต เอาไปที่80 บาทนะคะนิด ล้างรากห่อตุ้มให้นะคะ80 บาทนะคะนี่นะคะหนุมานเชิญธงเพื่อนๆอยากได้นะคะมีจำนวนนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวนิดหาก่อนว่ามีอะไรสวยๆไหมคะที่กำลังจะจำหน่าย ได้ นี่เดี๋ยวรออีกหน่อยนี่ก็เป็นหัวแล้วนะคะที่โป้กแล้วรอให้น้องตั้งฟอร์มหน่อยค่ะชายชนอับสรสวรรค์เนาะ ลงดินนะคะเพื่อนๆน้องก็ สวยในแบบของเขานะคะ นี่นะคะเมื่อคืนในฝนตกดูไก่เศรษฐีนิดนะคะเพื่อนๆนี่เพื่อนๆไม่ลงกระถางก็ลงดินนี่นะคะ สวยเลยไก่เศรษฐีดูสิ แต่ว่า ถ้าเพื่อนๆรับก็เอาไปที่50 บาทนะคะไก่เศรษฐีนะนี่นะกอนี้นะคะ ใบไหนไม่สวยนี่ก็ขอตัดออกนะเป็นไม้นอกตู้นะคะ อันนี้ไม่ทราบนี่ยักษ์ศรัทธาศูนย์นะคะใน อันนั้นอันนี้นิด ผ่าแล้วนี่ก็เอามาลงดินยังเกิดเลยนะคะยัง ไปต่อได้เนาะ อันนี้น้องชื่ออับสรสวรรค์นะคะสวยมากอับสรสวรรค์ ไม้กระถาง 5.5 นะคะใครที่ชอบสีแดงๆนะ น่าจะสร้างหัวแล้วเหมือนกันค่ะอับสรสวรรค์เอาไปที่100 บาทนะคะ โอ้ทรัพย์เจริญต้นไหนใหญ่นี่ขอเลือก ให้นะคะ ทรัพย์เจริญนี่นะคะ100 บาทเช่นกันเลยนะคะ เนาะ อันนี้มี2ต้นเลยทรัพย์เจริญนะคะเพื่อนๆนี่นะ100 บาทนะคะทรัพย์เจริญนะคะ มีจำนวนให้เลือกนะคะ อันนี้จะเป็นไก่เศรษฐีนะคะ นี่เลยฟอร์มก็ประมาณนี้นะคะไก่เศรษฐีนี่นะคะนี่ก็ตั้ง ไว้นะคะ ไก่เศรษฐีเอาไปที่100 บาทนะคะ นี่เลย ฟอร์มละ100 บาทนะคะไก่เศรษฐี นี้รอน้องโตก่อนนะคะ อันนี้จะเป็น หงดารุณ หงดารุณก็เอาไปที่100 บาทนะคะหงดารุณ อันนี้น้องชื่อสีปราดสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะสีปราดฟอร์มกอมี2ต้นนะคะ นี่เลย เอาไปที่120 บาทนะคะสีปาดเนาะ อุ้ยดูกอนี้ น้องให้หน่อให้ลูกแบบฟอร์มสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆนี่เลย120 บาทนะคะเป็นฟอร์มแบบ สวยมากเพื่อนเอาไปลงดินอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือว่ายังไงก็ได้นะคะเพื่อนๆแล้วแต่จะทำเลยนะคะนี่นะ100 บาทนะคะดู หน่อเขาลูกเขานะคะกำลังแทงขึ้นมานะคะไม้นี่สีป่าทุกกระถางนะจะเป็นรุ่นเดียวกันมีอายุแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะอันนี้จะเป็นเจ้าสาว นี่มี2ต้นใน1กระถางนะคะขอที่120 บาทนะคะเจ้าสาว นี่นะคะอันนี้เป็น หงเหมราชเนาะฟอร์มสวยๆทั้งนั้นเลยนี่ขายฟอร์มละ100แค่นั้นนะคะ นี่นะคะสวยมากแต่ละฟอร์มดูนะคะ นี่เลย นี่อยู่รวมกันนี่สิ่งสวยนะคะ อันนี้จะเป็นหนุมานอมพระพา100 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงราชเสน่หา ฟอร์มใหญ่ไซส์โตนะคะ หลวงราชเสน่หา100 บาทนะคะ โอ้ยหยกกำมะหยี่นี้ตัดแล้วก็น้องก็แตกขึ้นมาใหม่นะคะ นี่นะคะหยกกำมะหยี่ เอาไปที่100 บาทเช่นกันนะคะหยกกำมะหยี่นะสวยเลยค่ะ อันนี้จะเป็น พระนางสุจิตรา นี่นะคะสวยเลยแต่ละฟอร์มนะ <coughs> นี่นะคะ พระนางสุจิตตาเอาไปที่120 บาทนะคะ นี่ก็ใช่นะคะ เนาะสวยๆทั้งนั้นเลย ฟอร์มสวยนะคะนี่เลย100 บาทเลยนะคะ อันนี้จะเป็นกำเนิดทรัพย์100 บาทนะคะ อันนี้เป็นสาวนครชัยศรี ไม้กระถาง 5.5 นะคะ100 บาทนี่นะคะเจ้าสาวเรามีฟอร์มมีแต่ฟอร์มที่สวยทั้งนั้นเลยนะคะ ดู สองต้นทั้งนั้นเลยนี่นะคะ100 บาทนะคะเพื่อนๆ โอ้อันนี้สวยมากอันนี้จะเป็น ยักษ์กุมภกันนะคะ ไม้กระถาง 5.5 ฟอร์มสวย ไม้มีอายุแล้วเนาะแตกหน่อแตกกอแล้วนะคะฟอร์มสวยมากเลย นี่เลยนะคะฟอร์มก็ประมาณนี้นะคะ ยักษ์กุมภกันเอาไปที่120 บาทนะคะ นี่จะเป็น อะไรนะธาตุบางแก้ว100 บาทนะคะธาตุบางแก้วนะโอ้อันนี้จะเป็น สวยมากนาคราชนะคะสูงใหญ่ นี่น้องจะก้านดำนะคะไม่ใช่กวนอูน้องจะ กวนอูพระนารายณ์น้องจะก้านเขียวนะคะนี่เห็นไหม แต่ก็แข็งแรงเลี้ยงนอกตู้ได้อันนี้ สูงใหญ่แล้วนะคะนี่เลยนาคราชฟอร์มนี้เอาไปที่100 บาทนะคะ เนาะ อันนี้จะเป็น หนุมานสืบมะคาสวยมากเลยนะคะฟอร์มนี่นะคะ ใครได้เนาะ สองต้นเลยนะคะในนี้นะ เป็นฟอร์มสวยเลย แบ่งปันกันที่100 บาทนะคะหนุมานสืบมะคา แล้วก็จะมีหนุมานตัวเก้า สวยเลยนะคะหนุมานตัวเก้า100 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นศิรานักปราชญ์นะคะ สวยดู แต่ไม่อ้วนแต่ขยันแตกก่อแตกน้องด่างนะคะเห็นไหม ศิรานักปราชญ์ โอ้สวยมากเอาไปที่100 บาทนะคะศิลานักปราชญ์เนาะ อันนี้จะเป็นสุครีพจัดทับ เอาไปที่100 บาทนะคะ สุครีพจัดทับ100 บาทตรงตู้นี้มีอะไรบ้าง จะเป็นชินบัญชร100 บาทนะคะ ชินบัญชร นี่เป็นฟอร์มเลยนะคะ ชินบัญชร100 บาท บอนสีวันศุกร์100 บาทนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นิตยานะคะ ก็หาบอนสีสวยๆมาให้ FC ได้เลือกซื้อเลือกชมประมาณนี้นะคะ ค่ะ FC ท่านไหนสนใจนะคะ ก็สามารถโทร หรือว่าวิดีโอคอล มาดูต้นไม้ต้นจริงก่อนรับได้เลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากรับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป เพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ